ค่ะ ถ้าอากาศไม่ดี ก็หมกโตค่ะที่นี่ เป็นปานหอยเขาไงล่ะค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ มื้อนี้ติ๊กกับพ่อใหญ่กับพาไอ้ตัวน้อยออกมาทะเล มาเบิ่งหอยกันค่ะ เบิ่งหอยแมลงภู่กันเนาะค่ะเนาะ พอดีไปส่งโอกุดที่โรงเรียนค่ะ น้ำมันลงพอดีค่ะ ก็เลยพากันแวะเข้ามาเบิ่งหอยนำเนาะค่ะเนาะ พุ้นล่ะค่ะ ลาวไปพุ้นแล้ว ติ๊กมาเก็บท่านี่ทุกปีเนาะค่ะเนาะ มันมีหอยแครงแล้วก็หอยแมลงภู่นำค่ะ กะหอยโขมนะคะ เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศเย็นอยู่ค่ะ มันมีลม มันมีลมค่ะ ถ้าบ่มีลมก็บ่เย็นปานใดค่ะ นะคะ ว่าหม่องนี้หน่วยบ่ใหญ่ปานใด แต่ติ๊กจะย่างไปหาพ่อใหญ่กับเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง ติ๊กพ้อหอยแครงนำค่ะ หอยแครง หอยคางเนาะค่ะ คิดว่าหอยคางเนาะค่ะเนาะ ติ๊กบ่ได้ใส่บูทมาค่ะ ติ๊กใส่รองเท้าอันนี้มา นี่ค่ะ น้ำมันลงคักค่ะ ปกติเดี๋ยวมันจะย่างข้ามไปฝั่งทางพุ้นได้เลยนะคะเนาะ หม่องหั้นมันจะเป็นหม่องเขาจะมีนกมาวางไข่ทุกปีค่ะ แต่เขาเจ้าจะห้ามบ่ให้เราไปเก็บไข่นกเนาะค่ะ ตรงนั้นเนาะ ปลาก็หลายหลายค่ะหม่องนี้ จะเป็นพวกปลาทดเนาะค่ะ ปลาหลาย เบิ่งเปียกหอยแมลงภู่ค่ะ หอยแมลงภู่เยอะมาก อันนี้หน่วยใหญ่ๆค่ะ หอยแมลงภู่หน่วยนี้ใหญ่อีหลี แต่มันบ่ค่อยอยากงามเท่าที่เราไปเก็บก่อนหน้านี้ค่ะ นี่ แต่มันหน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ค่ะ เฒ่าแล้ว เต็มอยู่ค่ะ หอยแมลงภู่ หน่วยใหญ่ๆเด้อค่ะหม่องนี้ เบิ่งเด้อนะ นี่ค่ะ ใหญ่คักค่ะ ยิ่งน้ำลงเลิกส่ำใดมันแฮ่งยิ่งหน่วยใหญ่ค่ะหม่องนี้ หอยใหญ่ หอยใหญ่ คุณค่ะ หอยใหญ่ เดี๋ยวจะหาเอาหน่วยงามๆมันค่ะ หาหน่วยงามๆมันพี่น้อง เดี๋ยวนะ ใหญ่คักค่ะ ใหญ่มากจริงๆ หน่วยน้อยก็หลายหลาย ถ้ามันหน่วยใหญ่ใหญ่ๆจั่งซี้ค่ะ มันจะมีอันนั้น มันจะมีเครื่องนั้นก็ไอ้มุกนะคะ นี่เนาะ มันเฒ่า เอ้ย มันโดน หอยมันอายุหลายค่ะ มันก็จะมีพวกมุกอยู่ในนี้ มุกน้อยๆนะคะ หาหน่วยใหญ่มันค่ะ เดี๋ยวไปหาหม่องอื่นก่อนเนาะค่ะ หม่องนี้มันบ่ค่อยงามปานใด พี่น้อง ใหญ่คักค่ะ <laughs> ใหญ่มาก โอ้ย ตัวน้อย อร่อยกับมานำค่ะ ฮะ เดี๋ยวป๊าป๊าใส่ให้ มื้อนี้อากาศค่อนข้างจะเย็นค่ะ เราก็จะฟ้าวเก็บฟ้าวกลับเนาะค่ะเนาะ อยู่โดนบ่ได้ค่ะ มือแข็ง มือแข็ง หน่วยบ่ค่อยใหญ่ปานใดค่ะหม่องนี้ แต่ว่าหน่วยมันเกลี้ยงดีค่ะ เบิ่งอยู่นะ เสียงนกฮ้อง อากาศเย็น มันมีลมค่ะ มันก็เลยเย็น มันมีลม ตัวน้อยก็มาด้วย เตรียมพร้อมมา เอ๊ะ เดี๋ยวฟ้าวเก็บฟ้าวกลับกันค่ะ เก็บฟ้าวกลับ เดี๋ยวสักหน่อยจะหนาว จะได้ก็ต้องขอบพระคุณหลายๆนะคะ สำหรับความห่วงใยเนาะค่ะ ทุกๆท่าน ที่เป็นห่วงเด็กน้อยนะคะ ก็ เดี๋ยวก็พักมือแล้วค่ะ <laughs> เนี่ย มันมีลม มันก็เลยเย็น เนี่ย โอเค พ่อใหญ่พาเด็กน้อย พาเด็กน้อยไปเบิ่งปูนะคะ ก็จะพาลูกไปนั่งถ่าอยู่รถนะคะเนาะ ย้านลาวหนาวค่ะ เสียงนก นกมันว่าแต่เฮามาตกปลาเลยนะคะ มันว่าแต่เฮามาตกปลา มาจอบถ่ากินปลาค่ะ ไง พาไอ้ตัวน้อยไปนั่งถ่าอยู่รถนะคะ มันลมเย็น ย้านลาวบ่สบาย ตีฟ้าวเก็บ ตีก็จะกลับแล้วค่ะ แวะมาเบิ่ง น้ำมันลดลงคักค่ะ ก็เลยมาเก็บนำเนาะค่ะเนาะ จะได้ไม่เสียเวลา ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่คัก หอยนี่บ่ได้เก็บกินได้ทุกมื้อเด้อค่ะ ต้องรอให้น้ำลงเนาะค่ะเนาะ เราถึงจะมาเก็บได้ ถ้าน้ำบ่ลงก็บ่ได้กินมันเนาะค่ะ น้ำลงก็จะช่วงเช้า ประมาณ 8-9 โมงเช้า แล้วก็อีกทีหนึ่งก็จะประมาณทุ่ม 6 โมง ทุ่ม 2 ทุ่มนะคะเนาะ ประมาณนี้ เราบ่เก็บได้ตลอดนะคะ ถ้าน้ำไม่ลงก็เก็บบ่ได้ ต้องจอบกินเอาค่ะ เก็บหอย จอบให้น้ำลงก่อน เอาค่อยมาเก็บ เห็นกันมาเนาะพี่น้อง <laughs> เสียงอีหยังอีกล่ะ เสียงอีหยัง เสียงเครื่องบิน หน่วยใหญ่ค่ะ เบิ่ง จัดเน่า หน่วยใหญ่แล้วพายต้นไม้ไปนั่งถ่าอยู่รถนะคะ <laughs> ย้านลูกลาวหนาว ตีขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง เดี๋ยวมาแวะทานนี่ก่อนเนาะค่ะ แป๊บหนึ่ง ไอ้ตัวน้อยอยากมาหาปูค่ะ อันนี้ฝั่งนี้เป็นบ้านเรือเนาะค่ะ เป็นแถวนี่ค่ะ บ้านเรือเขาเจ้า เมื่อก่อนพ่อใหญ่ลาวก็มีบ้านเรืออยู่นี่ค่ะ หลังหนึ่ง แต่ลาวขายไปแล้วเนาะค่ะ ตัวน้อยอยากมาหาปูค่ะ บ่ยอม ก็เลยพาลาวแวะมาทานก่อน กลับเข้าบ้านกันค่ะ เมื่อกี้เฮาเก็บหอยอยู่หั่นค่ะ เก็บหอยอยู่ท่านั่นเนาะ ตอนนี้เฮาย้ายมานี่ค่ะ มาหาเบิ่งปู ให้ตัวน้อย มาแล้วตัวน้อยค่ะ ตัวน้อยอยากมาหาปูเพิ่นว่า หาปู บ่หาให้ก็บ่ยอมเด้อค่ะ ต้องมาหาให้ลาว ได้บ่ลูก มีบ่ มีครับแบบบ่
Kom. Kom.
<laughs>
Oh,
อากาศแฮ่งเย็น ยังสิมาเล่นปูอยู่ กุ้ง ไม่มีหรอก
Kom. Kom.
หอยแมลงภู่หม่องนี้น้อยๆ ค่ะ นิดหน่อยน้อย แต่ก็หลายคือกันค่ะ หลายๆ แต่ลูกเล็กๆ แต่ว่าหอยอันนี้ใหญ่ๆ ค่ะ หอยจุ๊บอยู่นี่ หน่วยใหญ่คัก เด้อ หน่วยใหญ่ค่ะ อันนี้เป็นขี้ไส้เดือนเฮาค่ะเนาะ บ้านไส้เดือน ป๊าด หอยจุ๊บหน่วยใหญ่ค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะ นี่ หน่วย พุ่นค่ะ บักหลายเลย หอยจุ๊บนะย้อน นี่ ไม่ได้มัด หลายคักค่ะ หม่องนี้ เบิ่งเด้อค่ะ หน่วยบักใหญ่หนึ่ง นี่ โอ้ เห็นไหม มีอะไรไหม นี่อย่างนั้น ไม่มีเหรอ สงสัยมันหนาว เขาบ่ขึ้นมาเนาะค่ะ หาปูเล็กหน่อยก่อนค่ะ <laughs> ปูเพิ่นว่า สงสัยมันหนาวค่ะ มันก็บ่มาเนาะ ปะ บ่มีดอกลูก กลับ กลับ มันหนาว เนาะ มันหนาวปะ กลับ อุ้ม โอ้กุย้อนอุ้ม ไป อุ้ม ไปค่ะพี่น้อง บ่มีค่ะ บ่ได้ซ้ำ เราอยากเบิ่ง อยากเล่นเนาะค่ะเนาะ เด็กน้อย มันหนาวค่ะ มันก็บ่ขึ้นมา เราจะกลับบ้านกันค่ะที่นี่ ยังสิหาอีกอยู่บ่ เฮ้อ เพิ่นว่าเพิ่นถืกใจ เพิ่นดีใจ เพิ่นว่า นั่น เทถิ่มแล้วบัด โบเบแล้ว มีไหม นี่ อะไร นี่ป๊าป๊าได้แล้ว นี่ครับแบะ <laughs> ได้แต่ตัวน้อย เออ
Og vi fant krabbe, vi, ja. Hæ?
อืม
Lek, lek krabbe.
เอาสเตนไว้ที่เดิม
Hæ?
เอาสเตนไว้ที่เดิม กุ้ง กุ้ง เพิ่นว่า
Kung, ja.
นี่แหละครับแบะ นี่ นี่ โอ้ บ่แม่น
Det er krabbe.
บ่แม่น มีแต่กุ้ง
Plenty kung.
เอาสเตนไว้ที่เดิมยอน
Hæ?
เอาสเตน คำตินบาเก
Nei, nei.
ปิดไว้ เออ
Nå må vi ned.
เออ
Sånn, nå kommer pappa. Har du krabbe, vet du. Lite krabbe.
ปิดไว้นะคะพี่น้อง กลับบ้านกันนะคะเนาะ ทีนี้ บ๊ายบายอีกรอบค่ะ บ๊ายบายนะคะ พี่น้อง ตอนนี้ตีก็กลับมาถึงบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนะคะ หอยที่เฮาเก็บมาเนาะค่ะ ของมื้อนี้ก็ได้มาเคิ่งคุนี่แหละค่ะ พอคลิปสุดท้ายเนาะค่ะ ตีอันเก็บไปคุยไปเรื่อยเพิ่นนี่ อันบ่ได้เบิ่งคลิปว่ามันกลับหัวเนาะค่ะ มันบ่นะคะ มันเป็นคลิปมันกลับหัว ตีก็เลยบ่ได้เอาลงให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็เอานี่แหละค่ะ เอามาให้เบิ่งอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ ว่าเฮาเก็บมาได้ส่ำนี้ค่ะ ตีก็จะเก็บมาแค่พอกินเนาะค่ะ ถ้าต้องการกินอีกก็ค่อยไปเก็บเอารอบใหม่นะคะ ตีจะบ่เอามาแช่ตู้ไว้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตู้ตีมันเต็มค่ะ ตู้ตีเต็มก็เลยบ่ได้เอามาต้มแช่ไว้ แล้วมื้อรุ่นเฮาจะกิน เฮาค่อยเก็บมาใหม่ ไปเก็บเอาใหม่นะคะ เพราะมันเก็บกินได้เรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้นะคะเนาะ มันกินได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวจั่งใดกะค่อยมาติดตามกันใหม่เนาะค่ะเนาะ ว่าตีจะพาไปเฮ็ดอีหยังกันเนาะค่ะ คลิปนี้ตีขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ